รวมบ้านทาวน์โฮมชั้นเดียวสำหรับครอบครัวเล็ก บ้านพฤกษาหนึ่ง ทาวน์เฮาส์ชั้นเดียวย่านธัญบุรี เดินทางง่ายใกล้แหล่งชุมชน หมู่บ้านทรัพย์ธานี สาม ทาวน์เฮาส์ชั้นเดียว บรรยากาศดีสงบ อยู่ใกล้สวนสนุกดรีมเวิลด์ หมู่บ้านเทพประทานพร เก้า ย่านบ่อวินศรีราชา ทาวน์โฮมชั้นเดียว ใกล้แหล่งชุมชนและนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ เป็นเจ้าของบ้านทาวน์เฮาส์ได้แล้ววันนี้ พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษเฉพาะที่ Jaymart